เจ้าคุณวชิระวรคุณ ขอแสดงความมุทิตา และก็ สาธรรมิกตลอดถึงเราก็สมณะสามเณรทั้งหลาย วาระนี้จะได้แสดง ธรรมเทศนาในปวารณากถา ถ้อยคำที่กล่าวถึงการปวารณา ตามบทเทศบทที่ว่า นิมิตังสาธุรูปานัง ปวารณานันติ แปลว่าการปวารณาเป็น ทางแห่งความดี ความจริง ปวารณาก็ผ่านมาแล้วประมาณ6วันนะ เมื่อวันที่29ตุลาที่ผ่านมา อันนี้ก็จะย้อนไปพูดเรื่องปวารณา ธรรมเทศนาวันนี้โดยอนุวัตตามกาลเวลาของพุทธบริษัทอีก หมายความว่าออกพรรษามาได้6วันแล้ว การปวารณานั้นพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้กระทำ1ปีมีเพียงวันเดียวนะโยม คือวันออกพรรษาดังที่กล่าวมาแล้ว ตามธรรมดาธรรมอุโบสถทุกๆปัก แต่ละปักวันออกพรรษาให้ทำปวารณา เพราะว่าเป็นกิจสงฆ์สำคัญอันหนึ่ง ซึ่งจะต้องทำเพื่อประโยชน์แห่งความมั่นคงของคณะสงฆ์ดังนั้นจึงมีการกระทำกิจปวารณากันทั่วไปในวันออกพรรษา แต่ว่าการทำกิจเช่นนี้มีความหมายกว้าง พอที่ทุกคนจะได้นำไปเป็นประโยชน์ได้ ไม่เฉพาะแต่ภิกษุเท่านั้นนะโยม คฤหัสถ์ก็จะนำไปเป็นประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเราควรศึกษาหาความรู้กันต่อไป ข้อที่หนึ่งคำว่าปวารณา คำว่าปวารณาข้อแรกนี่นะโยม คนโดยมากมักจะเข้าใจว่า ปวารณาคือการบอกให้ขอ อนุญาตให้ขอได้ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณาเนี่ย นั่นเป็นเพียงความหมายที่ไกลออกไปนะโยม ความหมายที่ใกล้กว่านั้นก็คือตามตัวหนังสือนั้นแปลว่าการห้ามตัวเอง การปิดปากตัวเองเนี่ย เช่นภิกษุปวารณานี้ก็คือปิดปากตัวเอง ไม่เถียง ในเมื่อมีใครมาบอกกล่าวตักเตือนแนะนำสั่งสอน นี่เรียกว่าทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้ว อย่าไปทำตัวให้เป็นน้ำล้นแก้ว เพราะฉะนั้นมันจะเติมเข้าไปไม่ได้ จะล้น เราควรจะเปิดโอกาสให้คนอื่นว่ากล่าวตักเตือน แนะนำสั่งสอนชี้แจงได้เสมอไป นั่นแหละคือหนทางที่จะให้เกิดผลดี คือขุมทรัพย์แก่บุคคลนั้น เครื่องหมายแห่งความดีอยู่ตรงนี้ ต่อไปเป็นข้อที่สองถามว่าปวารณาคืออะไร ตอบให้สั้นที่สุดก็คือการปิดปากตัวเองนั่นแหละโยม ข้อที่สามถามต่อไปว่าเพราะเหตุใดจึงเกิดปวารณาขึ้นในโลกและเฉพาะให้เกิดขึ้นในหมู่สงฆ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอบว่าข้อนี้ก็เนื่องจากว่าตามธรรมดานะโยมคนโดยมากไม่ยอมกันเกิดข้าศึกสงครามก็เพราะมันไม่ยอมกันนั่นแหละโยมใครก็ต่างไม่ยอมใครความไม่ยอมแก่กันและกันนี่แหละโยมทำให้บุคคลทำให้บ้านเมืองทำให้โลกนี้หายนะล่มจมในที่สุดเราก็เห็นได้ว่าความไม่ยอมกันมานะทิฏฐิอีโกโอหังมานะทิฏฐินั้นแหละนั่นทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันเบียดเบียนกันได้โดยง่ายที่สุด เรื่องนิดเดียวโบราณท่านบอกว่าน้ำพึ่งหยดเดียวก็ขยายออกไปเป็นเรื่องใหญ่โตลุกลามไกลดุจไฟลามทุ่งเพราะความไม่ยอมกันนี่แหละดังนั้นกุศลกรรมคือการปวารณานี้ได้เกิดขึ้นเพราะมูลเหตุคือความชั่วร้ายที่มีอยู่ในโลกอย่างหนึ่งได้แก่ความไม่ยอมแก่กันและกัน เพื่อความเจริญของคนในโลกนั่นเองขออ้างอิงพระธรรมวินัยมีคำกล่าวชัดเจนว่าเอวังสังวัฏฐาหิตัสสะภควโตปริสาแปลว่าบริษัทของพระผู้มีพระภาคเจ้าเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยการอย่างนี้คือยะทิทังอัญญมัญญวจเนอัญญมัญญวุฒาปเนนะแปลว่าการว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันนั้นยังกันและกันให้ออกจากอาบัติดังนี้เป็นต้น ซึ่งสรุปความได้ว่าการทำปวารณานี้เพื่อความเจริญอันจะให้เกิดขึ้นจากการช่วยเหลือกันว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันจึงเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งซึ่งทุกคน จะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ วันมหาปวารณาออกพรรษาผ่านมาได้6วันคือขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นวันสิ้นสุดพรรษารุ่งขึ้นออกพรรษาเป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุทำปวารณาแทนการลงอุโบสถสังฆกรรมคือไม่ต้องสวดปฏิโมกข์เต็มๆนะโยมปวารณาคือการยอมให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันดังได้กล่าวมาแล้วหมายถึงยอมมอบตนให้สงฆ์กล่าวตักเตือนในข้อบกพร่องผิดพลาดขาดเกิน ที่ภิกษุทั้งหลายได้เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูได้รู้ด้วยใจหรือมีข้อสงสัยด้วยจิตเมตตาเพื่อจะได้สำรวมระวังปรับปรุงแก้ไขตนเองเพื่อความเจริญและคงอยู่ของพระธรรมวินัยและความผาสุกในการอยู่ร่วมกัน เมื่อทำบุพกิจร่วมกันเป็นหมู่ใหญ่จึงเรียกว่ามหาปวารณาความอ่อนน้อมถ่อมตนนำคนให้ก้าวหน้าปวารณาจะทำให้ทุกคนอ่อนน้อมถ่อมตนไม่แข็งกระด้างไม่อวดดีเพราะยอมตัวให้ใครๆวิพากษ์วิจารณ์หรือว่ากล่าวตักเตือนได้ทำให้ได้รับรู้ข้อบกพร่องของตนเองและปรับปรุงแก้ไขตนเองอยู่เสมอชีวิตย่อมพัฒนาก้าวหน้าความทุกข์ความเดือดร้อนก็เบาบางจางหายไปในที่สุดแม้ว่าปวารณาจะเป็นสังฆกรรมอย่างหนึ่งแต่ถ้าชาวบ้านชาวเมืองฆราวาสญาติโยมนำมาใช้ให้เป็นหลักการดำเนินชีวิตก็จะช่วยให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่อยู่ร้อนนอนทุกข์ได้เหมือนกันข้อที่หนึ่งครอบครัวพ่อแม่ลูกคนรับใช้ทุกๆคนในบ้านต้องมานั่งประชุมกันในโอกาสที่เหมาะสมแล้วกล่าวคำปวารณาต่อกันว่าจะให้แม่บ้านกล่าวหรือพ่อบ้านกล่าวก็สุดแล้วแต่นะตั้งให้กัน ว่าอย่างไงว่าเราอยู่ร่วมกันในบ้านหลังนี้ครอบครัวนี้ถ้าข้าพเจ้าทำสิ่งใดผิดพลาดขาดเกินบกพร่องอะไรไปช่วยบอกข้าพเจ้าช่วยตักเตือนช่วยตักเตือนข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่ถือโทษโกรธกัน จะยอมรับพิจารณาเพื่อปรับปรุงแก้ไขต่อไป ข้อที่สอง องค์กรที่ทำงานผู้อำนวยการผู้จัดการ CEO หัวหน้าแผนกลูกน้องเพื่อนร่วมงานกันทำงานเจ้าหน้าที่ทุกระดับต้องมานั่งประชุมกันแล้วกล่าวคำปวารณาต่อกันเหมือนที่กล่าวมาในข้อที่หนึ่งนั่นแหละข้อที่สามถ้ามีการปวารณากันไว้จะหมดเรื่องร้ายต่างๆไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่ปวารณากันไว้ใครทำสิ่งใดผิดเล็กๆน้อยๆแหม อุทานขึ้นมาว่า เกรงใจเขา ไม่กล้าบอกเขา นี่คือความเกรงใจที่ขาดสติขาดปัญญานะโยมทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องน้อยกลายเป็นเรื่องมากเรื่องง่ายๆกลายเป็นเรื่องยากๆและที่ไม่น่าจะมีปัญหาก็มีปัญหาใหญ่โตเกิดขึ้นจนแก้ไขไม่ได้เพราะขาดปัญญาที่ไม่ได้ปวารณานั่นแหละโยมจากปัญหาครอบครัวสู่ปัญหาสังคมการแสดงธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายทั้งคฤหัสถ์บรรพชิตและสามเณรทุกท่านทุกคนนั้นเถิดเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ ค่ะในลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีถวายสังฆทานค่ะเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลและน้ำปานะค่ะคุณสุนิสาเวชวรุตวันนี้ทำบุญในวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังวันที่3พฤศจิกายน2566ค่ะก็ขอเรียนเชิญคุณสุนิสาเวชวรุตนะคะได้นำพานออกไปด้านหน้านะคะเป็นตัวแทนยกพานถวาย เชิญท่านที่นำ ค่ะเชิญท่านที่นำสังฆทานและก็เข้าถวายทองคำ เข้าต่อเลยนะคะ ค่ะเรียนเชิญออกไปด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายพร้อมกันโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้นำภัตตาหารและก็สังฆทานมาร่วมถวายด้วยค่ะ วางไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายกันก่อนวางไว้บนอาสน์สงฆ์ค่ะ
ตั้งข้างบนเลยครับ ขณะนี้ท่านเจ้าภาพซึ่งจะเป็นตัวแทนของเราทั้งหลายยกพานสังฆทาน พร้อมแล้ว เชิญทุกท่านครับว่านะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ สปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง และเพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธ
เชิญท่านเจ้าภาพยกทาน
ุ